ดอกลือเวินซานที่เหี่ยวแห้งแล้วเนี่ยค่ะ เมล็ดเขา ก็จะปลิวไปตามสายลม นี่เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นดอกอะไรนะคะ แต่เห็นดอกเขาสวยก็เลย ยังไม่ตัดเขาทิ้งก็ปล่อยให้เขาเนี่ยค่ะ เกาะกับ โฮกบีดหรือไม้ที่เป็นโฮกบีดนะคะนี่ งามดีค่ะนี่ เป็นชั้นๆ สวย ผักสลัดที่เราปลูกกับผสมกับต้นหอมตอนนี้กำลังงอกค่ะ เป็นต้นค่อนข้างที่จะใหญ่เลย ขึ้นมาเลยต้นหอมก็เริ่มสวยละ อากาศวันนี้ก็ดีแล้วค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ก็ผักสวนครัวของเรานะคะ อากาศเริ่มร้อนขึ้นมาน้อยนึง พวกดอกไม้ที่เราปลูกหรือผักที่เราปลูกก็เริ่ม ใบเขียวเริ่มยืดตัวแล้วค่ะ แตงกวาก็เริ่มใบเขียวขึ้นมาแล้วจากที่ใบเหลืองนะคะ เริ่มมีดอกมีอย่างแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ดอกดาวเรืองนะคะ แต่ว่าเป็นดอกสี ขาว แต่เราจะมารอดูอีกทีตอนที่มีดอกนะคะเนี่ย มะเขือเทศของเราก็ฟื้นตัวแล้วกำลังมีดอกค่ะตอนนี้ ที่เห็นเป็นเขียวๆนะคะ ก็เป็นพวกเมล็ดผักกวางตุ้งแล้วก็มีเลดิสนะคะ ที่เราปลูกหรือว่านไว้ ตอนนี้เขากำลังขึ้น อีกประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ก็คงได้เก็บกินค่ะเลดิสต้นกำลังขึ้นสวยเลยค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู บ่แม่นหญ้านะคะ เป็นผัก เลดิสที่เป็นหัวแดงๆนะคะ นี่ก็เป็นดอกไม้ที่ทนอากาศหนาว ตอนนี้เขากำลังมีดอก แต่ปีนี้ต้นบ่ท่าสูง ต้นค่อนข้างจะต่ำๆนะคะ อันนี้ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเขาก็แตกใบมาแล้วก็มีดอกให้เราได้ชมเนี่ยค่ะ ดอกก็จะสวยมากๆ เป็นสีชมพูม่วงๆนะคะ ปลูกใกล้ๆ กระแวกเฮาหรือบ้านพักค่ะ เป็นดอกลิลลี่ที่เราลงคลิปไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขางอกขึ้นมาแล้วทุกต้นเลย แต่ไม่รู้ว่าจะมีดอกหรือเปล่านะคะ ปีหน้าน่าจะมีดอกให้เห็นชัวร์แต่ปีนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอมาดูอีกที แต่จับดูแล้ว น่าจะมีแค่ใบบ่มีดอกค่ะ นี่ขึ้นมาทุกต้นเลยที่เราลงปลูกเนี่ย เขียวนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะ ลืมชื่ออีกแล้วที่เป็นดอกขาวๆนะคะ เอาไปทำน้ำชาได้นี่ เมล็ดเขาร่วงช่วงแต่ปีที่แล้ว เราก็ปล่อยเขาขึ้นไปเลย นี่ค่ะ ใบคือจั่งผักชีลาวแต่บ่ใช่นะคะ เป็นต้นดอกโบตันสีขาว ตรงนู้นก็เป็นดอกโบตันสีแดง เดี๋ยวถ้าเกิดมีดอกเราจะมาให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้เขากำลังมีดอกเนี่ยค่ะ มีดอกขึ้นมาให้เราได้เห็นอยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าดอกเขาบานเนี่ย เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกที อันนั้นก็เป็นดอกโรสแมรี่นะคะ สีม่วงๆที่เคยลงคลิปไปแล้ว ต้นก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เติบอยู่ค่ะนี่นะคะ ดอกของเขาก็สวยมากๆนะคะ จนแบบดอกก็เริ่มโรยแล้ว เต็มพื้นเนี่ยค่ะ เต็มพื้นสนาม ต้นก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ คือแมลงอะไรนะคะ นี่แมลงไอ้คล้ายๆแมลงตับเต่า เขาเกาะไอ้อยู่ตรงไอ้ดอกอะลิลลี่ค่ะ เนี่ย ต้องระวังนะคะนี่ เขาสามารถกินพวกหัวอย่างลิลลี่ดอกไม้ตายหมด อันนี้คือต้นสตรอเบอรี่ของเราที่กำลังออกดอกนะคะนี่ กำลังออกดอกทุกต้น เนี่ยค่ะ ดอกกำลังเยอะเลย สตรอเบอรี่ เยอะมากๆ ติดผลแล้วดอกร่วง อันนี้พริกของเราก็กำลังติดดอกนะคะ อันนี้เป็นพริกเผ็ดจ้ะ เพาะไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็มาลงปลูกใส่กระถาง ก็จะมีเมล็ดให้เรารับประทานแล้วเนี่ย พริกชี้ฟ้า ต้นก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ต้นน้อยๆ รีบๆ เราที่เรามาตั้งไว้เนี่ยค่ะ เปลี่ยนดินเปลี่ยนหยังไว้ ตอนนี้ยังเอาออกไปตั้งข้างนอกบ่ได้ เพราะว่า กลัวแบบว่าจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งตอนกลางคืน เราก็เลยตั้งไว้ตรงเนี้ยค่ะ ตรงกระท่อม นี่ต้นกระตราบมาเตอร์อะไรนี่ บ่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่า มันจะเป็นแบบส้มๆ ค่ะ เราสามารถเอาไปจิ้มพริกเกลือกินได้ หรือเอาไปทำขนมเค้ก หรือเอาไปตำส้มตำ คือจั่งตำมะยมอร่อยค่ะ เนี่ยก้านของเขาก็จะเปรี้ยวๆ แต่อันนี้ต้นของเขาบ่ค่อยสวยปานใด เพราะว่าเราย้ายปลูก ย้ายเขาบ่อย ต้นเขาก็เลยขึ้นมาได้แค่นี้ค่ะ เนี่ย ที่ส่วนมากที่เขาจะกิน เขาจะกินตรงก้านเนี่ยค่ะ ก้านของเขาจะเปรี้ยวนะคะ ก่อนเราจะกินน่ะ เราก็ต้องลอก ลอกคือจั่งลอกแบบว่าใยบัว บัวแดง บัวหยังลอกแล้วก็จิ้มพริกเกลือนะคะ หรือเอาไปตำส้มตำ อันนี้ก็ลองเอาไปตำส้มตำ นานเติบแล้ว ที่เอาไปตำกินก็สรุปว่าอร่อยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ถ้ากินของเปรี้ยวบ่ค่อยอยากปานใด ก็เลยบ่ได้เฮ็ดได้ตำ เอาไปทำขนมเค้กก็อร่อยค่ะ มันจะเปรี้ยวๆ คล้ายๆ มะขามเปียก มะขามเปียกบ้านเฮานั่นแหละ ที่เขาไปตำใส่ส้มตำนะคะ สองกอ ย้ายจากตรงไอ้สนามกลางอัน สนามตรงกลาง แล้วก็มาลงปลูกตรงริม หาพื้นที่ปลูก แล้วก็เพิ่งจะแตกใบยังมางามกับปีนี้นะคะ เพิ่งจะมีให้เห็น ตรงนู้นก็มีอีกกอหนึ่ง กำลังขึ้นสวย อันนี้ดอกแอปเปิลเขียวที่ร่วงแล้วนะคะ ถ้าตรงนี้เขาบ่ร่วงบ่โรยก็แสดงว่าเขาจะมีผลให้เราได้รับประทานค่ะ ดอกโรยไปแล้ว นี่ อันนี้ที่ยังไม่โรยนะคะ เหลือกิ่งข้างบนด้วยที่ยังไม่ออกดอก เพิ่งแตกใบนู่นค่ะ ขึ้นไป ต้นแอปเปิลเขียว